สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตัดหญ้าในป่าน้อยนากันนะคะ วันนี้ก็คือบางส่วนก็ตัดจะเสร็จแล้วนะคะ เหลืออีกนิดเดียวนะคะ เราจะมาตัดหญ้าให้วัวนะคะ ส่วนแฟนเขาก็จะเป็นคนตัดแล้วก็เราเป็นลูกน้อง ก็ก็จะไปช่วยกันเคลียร์นะคะ เคลียร์หญ้าไปให้วัวนะแต่วันนี้เอารถไถมาใส่นะคะ เพราะว่า ฝนมันตกดินมันชื้นนะคะกลัวรถปิกอัพมันติดนะคะเดี๋ยวมาช่วยกันเลยนะคะนี่นะคะ ตัดหญ้าไว้ตั้งแต่ตอนเช้านะคะ แล้วเราก็จะมาขนหญ้า มาขนหญ้าไปให้วัวกันนะคะวันนี้เอารถไถมาใส่ค่ะ เพราะว่า ฝนตกเมื่อวานนะคะดินมันชื้นกลัวรถมันติดนะคะก็เลยเอา รถไถมา อันนี้ก็ตัดมา ได้หลายวันแล้วนะคะหญ้ารกมากเลยนะคะก็เหลืออยู่นิดเดียวก็จะเสร็จนะคะ ตอนนี้ แฟนเขากำลังตัดอยู่นะคะ เหลือนิดเดียวเสร็จแล้วก็หญ้าที่กองกองอยู่นี่หนามากเลยค่ะ เราก็จะเอาไปให้วัวกันนะคะ นู่นวัวอยู่ฝั่งโน้นนะคะ อันนี้น้อยหนาปีแรกนะคะ ปีแรกก็จะประมาณนี้ วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมก็จะครบหนึ่งปีพอดีนะคะ ปีนี้เราปลูกไปสามร้อยต้นนะคะ สามร้อยต้น อันนี้ก็ กำลังเอา หญ้าใส่ รถไถไปให้วัวนะคะ วัวก็ทำลวด กั้นไว้อยู่นะคะ อันนี้ก็เอาใส่รถไถแล้วก็ไปเทให้วัว นี่นะคะ น้อยนานะคะ เห็นปีแรกก็ชื่นใจแล้วค่ะ ในสามร้อยต้นก็จะมีเสียไปประมาณสิบต้นนะคะสิบ สิบถึงสิบสิบห้าต้นนะคะ นี่นะคะ น้อยนา น้อยนานี้เขาเรียกว่าน้อยนาเพชรปากช่องค่ะ ปลูกปีแรก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ผ่านไปปีกว่าๆสองปีเนี่ย มันจะมีลูกมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้วัวก็กินหญ้าที่ตัดกันมานะคะ เขาเดินตามแปลงหญ้าแต่ว่าหญ้าเราตัดแล้วเราก็เอาตัก ใส่รถมาให้นะคะ ก็เป็นการประหยัดฟางไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู น้อยหนากันนะคะ นี่น้อยหนาปีนี้ก็ ปลูกไปสามร้อยต้นนะคะ ก็น่าจะเหลือประมาณ สองร้อยกว่าๆหรือสองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบนะคะ นี่นะคะ เรายังไม่แต่งกิ่งนะคะ คือแต่งไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งแต่งไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าเราจะแต่งกันอีกทีก็เดือนธันวาคมนะคะ พอแต่งแล้วมันก็จะ เริ่มให้ออกดอกออกผลนะคะ ตอนนี้เราให้แบบยอดไปก่อน นี่นะคะ น้อยหนาเพชรปากช่อง เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันว่า มันจะไป ได้ผลขนาดไหนนะมันจะมีนะคะบางต้นที่ มีออกดอกก็มีนะคะ บางต้นเริ่มออกดอกก็มีนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยค่ะ ที่มันออกดอก นี่นะคะ นี่ออกออกดอกมานะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ได้สามดอกแล้วนะคะเราจะไม่เด็ดเขาทิ้งนะคะ เราจะเอาใบที่มันไป แซมแซมนี้ออกเพื่อไม่ให้ ไปเสียดสีกับ ดอกเขานะคะดูว่ากิ่งนี้เขาจะมี มันจะโตเป็นลูกไหมนะคะ ขอให้เป็นลูกสวยๆนะคะนี่เห็นมีดอกอยู่ต้นนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดู กันไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะแค่ปลูกตามธรรมชาตินะคะ ปลูกตามธรรมชาติโอ้ได้ฟักทองเหรอ
ใช่ตรงนั้นเยอะมากเลย
เหรอหนูเอาเก็บใส่รถได้ลูกเก็บเก่งมาก เก่งมากเลย วางดีๆนะ
หาว่าเยอะเลย
เออวางดีๆวางดีๆเปิ้ลเก่งจังเลย นะคะอันนี้คือหลาน หลานนะคะหรือว่าลูกสาวของลูกน้องนะคะที่เขามารีดนมช่วย นะเขา ดีใจมากเขาได้มาช่วยพ่อทำงานนะคะ ถือดีๆ นี่นะคะ อันนี้แต่แต่ต้นนี้จะเป็นน้อยหนาที่ว่าเป็นต้นพันธุ์นะคะบังเอิญว่าต้นน้อยหนาเพชรปากช่องเนี่ยเวลาเราปลูกแล้ว หมาเนี่ยมันมาวิ่งหยอกกันก็จะชนต้นมันหักนะคะอันนี้จะเป็นต้นพันธุ์แต่ว่าเดี๋ยวปีนี้เราจะเอามา ซ่อมแซมใหม่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศที่นี่สวยงามเลยนะคะ เออเดี๋ยวเจ้ไปช่วยเก็บโหได้เยอะเลย
ตรงนั้นก็มี
โอ้โหได้หลายลูกเลยเหรอ เก่งมากเก่งมากเอาไปใส่รถลูก
ว่าหนูไปเลย
เออเดี๋ยวเอารวมกันไว้ก่อน นี่ก็ในสวนในนาเรานะคะก็จะปลูกฟักทองไว้เหมือนที่เคยถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะพอ พอเราตัดหญ้าออกก็จะเห็นลูก ฟักทองนะคะ นี่ บางอันก็จะโดนตัดไปเลยนะเปิ้ลนะ นี่โอ้ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย มันมันมากเลยนะคะถ้าเอาไปทำขนมหวานหรือว่าไปแกงบวชหรือว่าไปทำกับข้าวนะคะ
หรือว่าจะทำไอติมก็ได้
อร่อยเออไปทำเป็นไอติมก็ได้เด็กๆชอบนะคะทำของหวานเสร็จแล้วก็ไปทำเป็นไอติมได้
พี่ไม่กินหรอไอติมอ่ะ
เออ นี่นะคะ รู้สึกมีความ ภาคภูมิใจดีใจมากเลยนะคะ ที่เราเห็นต้นน้อยหนาเราปลูกปีนี้ปีแรกนะคะ แต่ว่า มันสามารถให้ ความเจริญงอกงามของแต่ละต้นเนี่ยได้ขนาดนี้ก็ชื่นใจค่ะ เขาบอกว่าประมาณ ปีหนึ่งมันก็จะเริ่มออกดอกนะคะ ถ้าต้นไหนสมบูรณ์ แต่ถ้าต้นไหนไม่สมบูรณ์ก็ประมาณสองปีนะคะ ที่ที่เดินมานี่เห็นมี มีดอกอยู่ที่ต้นที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ แต่ว่า เดี๋ยว มันน่าจะมีอีกนะ เดี๋ยวขอเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ เพราะต้นน้อยหนาปลูกปีนี้ก็ประมาณสามร้อยต้นนะคะ สามร้อยต้น ในสวนของตัวเองเนี่ยปลูกประมาณสามร้อยต้นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้หญ้าตัดเสร็จแล้วเราจะไปช่วยกันเขี่ยหญ้านะคะ ช่วยกันเขี่ยหญ้า เอาไปให้วัวนะคะ หญ้าหนาตึ๊บเลย เก็บหมดหรือยังฟักทองอ่ะ
ยังไม่หมดค่ะ
เออเก็บไปเดี๋ยวเจ๊ช่วยเก็บตรงนี้ นี่นะคะ ปีแรกก็จะประมาณนี้นะคะ ความสูง ก็เท่ากับ ประมาณร้อยหกสิบนะ ความสูง เดี๋ยวจะ อ่าไปเราไปเก็บฟักทองไปใส่รถเลยลูก เจ๊โอ้ยอย่าหอบมาก เออถือไปสองอันเดี๋ยวเจ๊ช่วยถืออันนึง เดี๋ยวจะไปช่วยกัน เคลียร์หญ้าใส่รถไปให้วัวนะคะ ตามไปเลยค่ะ
เราก็เห็น
เนี่ยพอ
นี่นะคะ ส่วนที่ตักให้ วัวรีด ข้างๆแปลงก็ตักให้เสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเอาไปให้วัวรุ่นในคอกกันนะคะ เอาใส่หน้ารถไถไปกันนะคะ ติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าน้อยนาของเราเนี่ยปีนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวติดตามกันด้วยนะคะ